ก็สวัสดีน้องๆทุกคนครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่เบิร์ดจะพาน้องๆทุกคนไปเฉลยข้อสอบเข้าเตรียมทหารปี 2564 ปี 64 กันเนาะในเหล่าของตำรวจกันครับผมโอเคก่อนที่จะไปดูกันก็กดไลค์คนละ1ไลค์แล้วก็กดแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนที่น้องๆรักได้เลยครับผมสำหรับน้องๆที่ต้องการติวเข้มเนี่ยนะก็อย่าลืมครับแนะนำคอร์สเทพคณิตพิชิตเตรียมทหาร4เหล่าทัพมีน้องๆที่เรียนไปเดี๋ยวสอบติดไปหลายคนแล้วก็ใครที่สนใจอยากจะติวเข้มจริงๆก็แนะนำให้ไปดูคอร์สนี้ได้เลยครับผมโอเคพร้อมแล้วเราไปรับชมกันไปลุย โอเคข้อนี้เป็นข้อสอบของปี 64 เนาะก็ง่ายๆครับเป็นเรื่องอะไรเอ่ยเรื่องเลขยกกำลังเนาะปกติเลยเห็นไหมโจทย์ก็ให้มาตรงนี้2กำลัง 2x บวก2ลบ9 2กำลัง x แล้วก็บวก2ครับผมถ้าให้ทริคในการทำก็คือใช้เทคนิคอะไร ทริค ในการเปลี่ยนตัวแปรนั่นเอง ทริคในการทำก็ การ เปลี่ยน ตัวแปร สบายมากเนาะ น้องๆหรือลูกศิษย์ที่เรียนกับพี่ก็บอกเลยว่าข้อแบบนี้ก็เก็บแต้มสบายๆ ไม่ยากไม่ยากมาดูกันครับผม2กำลัง 2x พี่ก็แยกไปแบบนี้เดี๋ยวทวนพื้นฐานให้ก่อนแล้วกันเนาะถ้าใครแม่นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเขียนตรงนี้นะ ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็ได้ตัวนี้เห็นปะ ลบก็คือลบครับ9แล้วก็คูณด้วย2กำลัง x แล้วก็บวก2เท่ากับ0พี่เบิร์ดก็ให้ไอตัวเนี้ย2กำลัง x เนี่ยมันคือ a ไป โอเคไหม2กำลัง2ตัวนี้เป็น4พี่ก็เขียน4ก่อน แล้วก็2กำลัง 2x มันก็คืออะไรครับคือ2กำลัง x ยกกำลัง2ถูกป่ะมันก็คือกลายเป็น a กำลัง2แบบนี้ ลบด้วย9ก็คือ9แล้วก็ a แล้วก็บวก2เท่ากับ0ก็กลับไปสู่เรื่องอะไรครับพหุนามกำลัง2แยกได้ก็ให้แยกแยกไม่ได้ก็ใช้สูตรลบ b ว่าไปแต่พยายามแยกให้ได้ก่อน ก็เดาเนาะเดาว่าเป็น 4a กับ a เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นไงครับ4คูณ2เป็น8แสดงว่า2อยู่นี่1อยู่นี่ถูกปะตรงนี้เป็นบวกก็แสดงว่าตรงนี้เป็นบวกตัวนี้เป็นลบก็แสดงว่าลบลบเนาะลบลบปุ๊บปุ๊บเช็คดูครับหน้าคูณหน้า 4a คูณ a ได้ 4a กำลัง2เรียบร้อยถูกปะหลังคูณหลังลบ1คูณลบ2ลบลบเป็นบวกได้บวก2เรียบร้อยโอเค ตัวใกล้ครับได้ลบ a ตัวไกลได้ลบ 8a รวมกันก็คือได้ลบ 9a เรียบร้อยโอเคก็จับเท่ากับ0เพราะฉะนั้น a เดียวก็เท่ากับจะหาตัวนี้ถ้าเราทำ ในกระดาษเนี่ยง่ายถ้าน้องจะหาตัวนี้น้องก็เอามือเนี่ยปิดตัวนี้ทิ้งไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอามือปิดเนาะก็จะได้ 4a ลบ1เท่ากับ0แสดงว่า 4a เท่ากับ 1a เท่ากับ1ส่วน4ตัวนี้ต้องคิดในใจให้ได้นะ จะหาตัวนี้ก็เอามือปิดตัวนี้ a ลบ2เท่ากับ0 a ก็เท่ากับ2โอเค ได้ตัวนี้ออกมา จริงๆไม่ต้องมาเขียนให้เป็นระเบียบอะไรมากมายเนาะเอาไปสอบต้องแป๊บเดียวต้องเสร็จนะเพราะฉะนั้นครับ a เราคือ2กำลัง x ถูกปะ ไอตัวนี้พี่จะ ไม่ต้องเท่ากับเนาะ เป็นคอมมาไป1ส่วน4มันก็คืออะไรครับ2กำลังลบ2ถูกปะ2กำลังลบ2แล้วก็2ก็คือ2กำลัง1ฐานเท่าจับเลขชี้เท่าฐาน2เท่ากันแล้วเราก็จับเลขชี้ไปเท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ x เท่ากับลบ2กับ1โอเคไหม x เป็นลบ2กับ1ครับเขาถามว่าเป็นสับเซตของข้อใดก็แสดงว่ามันอยู่ในข้อใดนั่นเองโอเคป่ะถ้าเป็นสับเซตเนี่ยมันจะเอาตัว choice ไปแทนในคำตอบไม่ได้ถูกป่ะเพราะว่ามันจะต้องอยู่ข้างในของมันอีกทีหนึ่งซึ่งช่วงของมันเนี่ยมันจะกว้างเท่าไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องแก้ออกมานั่นเองแต่ถ้าโจทย์ถามว่าเป็นคำตอบของข้อใดเนี่ยเราสามารถเอา choice ไปเช็คได้เลยแต่พี่เบิร์ดบอกว่าเช็คไปเช็คมาก็ทำ trick จริงๆเนี่ย แก้จริงๆเนี่ยแป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้วถูกป่ะอ่ะมาดูกันครับลบ2ก่อน ข้อ1ตัดทิ้งแน่นอนเพราะว่าตัวนี้เป็นช่วงเปิดถูกป่ะตัวนี้เป็นช่วงเปิดก็ไม่เอา ถูกป่ะตัวไหนตัดทิ้งไงครับตัวนี้ไม่มีลบก็ตัดทิ้ง โอเค ตัวมากสุดตัวนี้เป็น1ถูกป่ะตัวนี้เป็น1แต่ว่าข้อ4เป็นแค่0 1มันออกมาอีกแสดงว่าข้อ4ก็ตัดทิ้ง พอยังก็ตอบข้อ3ครับผม ลบ2อยู่ในนี้ถูกป่ะแล้วก็1เป็นช่วงปิดตัวนี้ก็มี1ด้วยนั่นเองโอเคก็ประมาณนี้เนาะใครที่สนใจอยากจะติวเข้มจริงๆก็แนะนำคอร์สเทพคณิตพิชิตเตรียมทหาร4เหล่าทัพเนาะขึ้นไปให้มีข้อสอบดีๆมากมายเนี่ยตรงนี้พาตะลุยโจทย์กันเพียบบอกเลยเนาะบอกเลยว่าตะลุยโจทย์กันมากมายเนาะก็ลองไปดูได้เลยครับผมใครที่สนใจเอาจริงก็ลองมาติวด้วยกันนั่นเองโอเคคลิปนี้เอาข้อสอบมาแบ่งปันกันประมาณนี้ครับสวัสดีครับ